สวัสดีครับคุณลูกค้า อยู่กับร้าน AT Bike เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามนะครับ เล็กๆน้อยๆแต่ก็จะมีมาบ่อยๆนะครับที่เป็นปัญหานะครับจากลูกค้าที่ได้สอบถามกับทางร้าน มานะครับ ก็ปัญหาก็จะมีพวก คอหลวมบ้าง แบตเตอรี่ ขั้วแบตหลวมบ้างนะครับมอเตอร์ไม่หมุนบ้างนะครับแต่ก็จะมีส่วนน้อยนะครับที่มอเตอร์ไม่หมุนนะครับมาดูกันทีละอย่างดีกว่าเนาะนะครับวันนี้ผมจะได้อัดวิดีโอยาวอยู่นิดนึงนะครับลูกค้า อ่ะเริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะฮะ ตาม วิดีโอนี้เนี่ยนะครับคันนี้เนี่ย รุ่น JY 6000 นะครับออกจะเป็นสีโทนฟ้าน้ำเงินนะโซนสีประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้ผมขายน่าจะมี2ดีไซน์นะฮะ นะที่เป็นถ้าเป็น JY 6000เนี่ยดีไซน์มันจะทรงประมาณนี้ใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็ L Max ซึ่งมาแทนตัว SD ตอง5นะครับ ทีนี้มาดูนะครับ เอาข้อแรกเลย หลายคนถามว่าถ้าคอหลวมเราล็อกคอตรงไหนนะครับ ถ้าเป็น JY 6000 นะนี่ครับ เห็นตรงนี้เนาะใช้ประแจเบอร์12นะครับนี่ใช้เบอร์12นี่ครับคลายดึงตัวนี้ออกเลยแกะตัวนี้ออก นะครับ งัดแกะออก เอาประแจเบอร์12เนี่ยนะครับ ยัดเข้าไปตรงนี้นะฮะมันจะมีน็อตอยู่นะครับ เบอร์12หมุนมาด้านซ้ายนะครับจะล็อกคอ จะสามารถล็อกให้แน่นได้ทีนี้ถ้ามันยังไม่แน่นนะครับลูกค้าถ้ามันยังไม่แน่นนะ ล็อกยังไงมันก็ยังไม่แน่น อันนี้ผม คลายน็อตออกนะฮะซึ่งถ้าเราจะเปิด นะครับ จะเปิดตรงไฟด้านหน้าตรงนี้ออกเนี่ยลูกค้าให้เราคลายน็อตนะฮะ มีอยู่1ดูนะดูนิ้วผมนะ 1.23 นะครับ4 5 6นะฮะด้านข้างนี่มองเห็นอยู่แต่ว่าไอ้ตัวนี้ไม่ต้องออกนะฮะ ทีนี้พอคลายน็อตออกมาแล้ว นะฮะ ยกไฟเนี่ยออกมาเลยนะครับ ซึ่งด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้ ถ้ามันไม่แน่นนะ ทีนี้นี่ครับ เราจะล็อกคอนี่มองเห็นเนาะ เอาใส่เข้าไปเลยแล้วก็ล็อกได้เลยนะครับ นะจะเป็นประมาณนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะถ้าเป็น JY 6000 สายแจ็คตัวนี้ห้ามเสียบนะครับ กับตัว SD ตอง5เหมือนกันที่อยู่ใต้หน้าจอนะครับแจ็คตัวนี้ห้ามเสียบถ้าเสียบแล้วมันจะน่าจะขึ้นประมาณ60โวลต์ถ้าเสียบแล้วเนี่ย มันจะส่งผลให้ชาร์จแบตไม่เข้านะครับ จะทำให้ชาร์จแบตไม่เข้าห้ามเสียบนะ เมื่อชาร์จไม่เข้าแล้วอาจจะทำให้ไอตัวจอมันเนี่ยมันรวนได้นะครับ มันจะส่งผลระยะยาวนะครับทีนี้ถ้าเป็นรุ่นนี้นะฮะ JY 6000 ถ้าเป็นดีไซน์นี้มันจะไม่สามารถถอดแบตออกไปชาร์จ ยกแบตออกไปชาร์จไม่ได้เหมือนกับรุ่น AD ตรง5หรือว่า L Max นะครับรุ่นนั้นจะสามารถยกกล่อง ยกแบตเอาไปชาร์จได้ตัวนี้มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลย นะครับตรง JY 6000 นะ ปัญหาคือมีลูกค้าบางคนเนี่ยเมื่อรับไปแล้วเนี่ย ถึงทางร้านจะบัตรจีให้นะครับหรือเอาปืนกาวล็อกให้เมื่อมันเกิดการ สั่นสะเทือนเนี่ยไอตัวบัตรจีมันก็มีโอกาสหลวมได้นะครับ มันอาจจะหลวมแล้วก็หลุดได้ ถ้ามันหลุด1ตัว นะครับ หลุดไป1ตัว รถมันอาจจะไม่ติดก็ได้อ่ะผมทำให้ดูเลยตอนนี้ นะฮะแจ็คที่เสียบเนี่ยนะครับดูขั้วแบตเสียบครบทุกตัวนะฮะไม่มีหลวมนะครับ ผมจะลองเปิดให้ดูเลย เสียบกุญแจก่อน เห็นไหมครับปกติ มอเตอร์ปกติ ทีนี้ ผมจะถอดออก1ตัวนะครับ นะเอาดูนะถ้ามันหลุด1ตัวนะผมถอดออก เห็นนะครับผมถอดออกไป1ตัวนะฮะ เปิดกุญแจ เห็นไหมฮะ มันเปิดไม่ติดนะครับ ลูกค้าก็จะบอกว่าพี่ รถเปิดไม่ติดมันพังแล้วไม่ใช่นะฮะเริ่มต้นครับถ้าเปิดไม่ติดเลยเปิดฝาที่เราเหยียบเนี่ยคลายน็อต4ตัวเนี่ยนี่ฮะตัวเนี้ย คลายน็อต4ตัว1 2 3 4เนี่ยนะครับ ยกออกแล้วมาเช็คตรงขั้วแบตนะครับบางทีดูเหมือนมันปกตินะเราขยับดูมันหักไหมมันหลุดมันหลวมหรือเปล่านะครับทีนี้ ผมเสียบคืน นะ มันมีโอกาสช็อตได้ ทีนี้ ให้เรานะฮะถอดฟิวส์ตรงนี้ออกก่อนนะครับก่อนที่เราจะเสียบนะทีนี้ ต่อไป ถ้ามันไม่ติด นะครับเราเสียบแล้วมันขึ้นปกติ ถ้ามอเตอร์ไม่หมุนต่อไปนะครับถ้ามอเตอร์ไม่หมุนให้เรามาเช็คตรงไหนก่อน นี่ครับ เช็คตรงกล่องควบคุมว่ามันมีหลุดมันมีหลวมไหมเช็คตรงแจ็คมันนะครับ แจ็คหลายๆตัวเนี่ยนะครับ แจ็คแบตเตอรี่นะ Hall sensor นะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับให้ลูกค้าเช็ค แต่ละสายแต่ละแจ็คนะครับว่ามันหลุดมันหลวมหรือเปล่านะครับ ทีนี้ ถ้ามันยังไม่ได้ก็ลองมาเช็คตรงคันเร่งด้านหน้านะครับมันจะมีสายคันเร่งอยู่ที่พ่วงมาจากสายเนี้ยนะครับว่ามันมีสายใดมันหลุดมันหลวมไหมแต่ว่าถ้าสายเนี้ยนะครับที่มัน ออกมาจาก จอนะครับ สองสายเนี้ยแดงดำเนี่ยห้ามเสียบนะครับไม่เกี่ยวนะ ครับไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เป็นพวก JY 6000 นะครับวิธีเช็คแบบคร่าวๆนะทีนี้ถ้า ถ้า เบรกหน้าไม่อยู่ก็นี่ครับหมุนตรงนี้ปกติเลย หมุนไปด้านขวาเนาะ ถ้ามันเบรกแล้วมันหนึบเกินไปก็คลายออกได้นะครับนี่คือวิธีคร่าวๆเนาะทีนี้ต่อไปถ้าเป็นรุ่น L-Max นะครับที่เป็นดีไซน์ทรงประมาณนี้ มันจะสามารถยก นะครับยกฝาเนี่ย ถอดฝาตัวนี้ออกได้อันนี้ผมคลายน็อตด้านหน้าแล้วนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะสามารถ ดูนะครับ รุ่นนี้จะสามารถยกแบตออกมาได้นะครับ เราถอดขั้วนี้ออกก่อนยกแบตออกมาได้เลยเฉียงขึ้นมานิดนึงนะฮะ ถ้าดีไซน์นี้จะสามารถยกแบตออกมาชาร์จได้สำหรับเด็กที่อยู่หอพักอยู่บนคอนโด ยกรถออกไปชาร์จไม่ได้ก็ยกกล่องออกไปเลยแบบนี้ก็ทำได้นะครับทีนี้ สำหรับ ใครที่ นะครับจะล็อกคอรุ่นนี้ นะครับคอมันล็อกไม่ได้ใช่ไหมคอมันหลวม คลายน็อตตัวนี้ออกครับ หมุนมาด้านซ้าย วันนี้หมุนให้ดูเลยนะครับ หมุนมาด้านซ้ายเอาลงก่อน แล้วให้ลูกค้านะครับยกฝาตัวนี้แต่เวลายกอะค่อยๆค่อยๆยกนะฮะเดี๋ยวมันจะไปโดน จอนะฮะโดนจอตัวเนี้ยเดี๋ยวจอนี้มันหักมันแตกได้นะครับระวังด้วยนะครับ ยกออกมาแล้ว นี่ครับมันจะเป็นประมาณนี้ เมื่อยกออกมา ดูนะ เมื่อยกออกมานะครับมันจะมีน็อตนะครับ ให้เราล็อกอยู่ไอ้น็อตตรงเนี้ย นะครับเป็น น็อตที่เอาไว้ใช้สำหรับในการล็อกคอนะครับถ้ามีการสายไปสายมามันมีโอกาสหลวมได้เราก็มาล็อกครับ หมุนมาด้านซ้ายของเราครับนี่ฮะ หมุนมาซ้าย แล้วก็ไอ้สี่ตัวเนี้ยนะครับสี่ตัวเนี้ย1 2 3 4ตัวนี้เอาไว้ล็อก นะครับ ไอ้ตัวแฮนด์ด้านบนนะครับเผื่อมันหลุดมันหลวมได้แล้วก็มาล็อกให้มันแน่นได้นะครับ นี่คือวิธีการแบบพื้นฐานนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ ทำไม่เป็นเนาะแล้วก็บางคนเนี่ย ได้รับรุ่นแล้วใส่กระจกไม่เป็นครับกระจกใส่ตรงนี้นะนี่เห็นไหมครับ ไอ้ตรงน็อตที่ผมชี้เนี่ยนะครับตรงนี้ คลายน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ใส่กระจกแทนนะครับ นี่คือวิธีการแบบคร่าวๆนะ คือ จักรยานไฟฟ้าเนี่ย หลายคนก็ถามมาบ่อยเหมือนกันนะครับก็เข้าใจแหละนะครับว่า จักรยานไฟฟ้ามันเป็น สินค้ามาใหม่ หลายคนยังไม่ค่อยเข้าใจ แล้วช่างหลายคนเองก็ยังไม่กล้าที่จะซ่อม ยังไม่กล้าที่จะ รับซ่อมบ้างนะครับ ประมาณนั้น แต่ผมเชื่อว่า ช่าง นะครับ ช่างร้านซ่อมจักรยานซ่อมมอไซค์เนี่ย ผมว่ายังไงก็ซ่อมได้นะครับ จากเซนส์ประสบการณ์จากเซนส์ที่เป็นช่างอยู่แล้วเนี่ยกึ่นที่เป็นช่างยังไง ก็ทำได้ครับ เพราะว่าหัวใจสำคัญของจักรยานไฟฟ้าเนี่ยมันก็แค่กล่องควบคุมที่อยู่ใต้เบาะ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เวลาเช็คก็หลักๆก็แค่เช็คตรง แบตเตอรี่กล่องควบคุมที่อยู่ใต้เบาะแล้วก็ด้านหน้าของรถเนี่ยนะครับ ก็มีคร่าวๆประมาณนี้ลูกค้า นะครับ ซึ่งมีอะไรที่ ลูกค้าไม่เข้าใจนะครับ หรือมันเกิดปัญหา โดยตรง นะ บางทีขับไปขับมาชาร์จไม่เข้า เกิดจากอะไรอัดวิดีโอมานะครับ แล้วก็แจ้งปัญหากับทางร้านมาเนาะ บางทีมอเตอร์ไม่หมุน เกิดจากอะไร โอเค ลูกค้าก็อัดวิดีโอมานะครับ ทักบอกหรือว่าโทรบอกทางร้านได้นะครับ เดี๋ยวผมแก้ไขให้เนาะ ทีนี้ มีหลายคน สอบถามมานะครับว่า มันสามารถตากฝนได้ไหม มันสามารถล้างได้ไหมนะครับ ผมแนะนำตรงนี้เลยว่าเลี่ยงดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าขับไปเนี่ย นะครับ ฝนมันตกกลางทางเนี่ยทำไง ถ้ามันหลบไม่ได้ก็ขับฝ่าไปเลยครับ นะครับ แต่ถึงบ้านแล้วเนี่ยจะต้องเช็ดต้องถูนะ เช็ดให้มันแห้ง นะ เป่าให้มันแห้งนะครับ เผื่อว่าน้ำมันเข้าไปตรงสายไฟไปโดนปุ่มนู้นปุ่มนี้ มันอาจจะรวนได้เนาะ มันโดนแล้วมันอาจจะไม่เสียทันทีทันใดหรอกลูกค้า แต่ถ้าโดนบ่อยๆแล้วเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสที่จะเสียได้ มีโอกาสที่จะชำรุดได้นะครับ มันคล้ายๆโทรศัพท์นั่นแหละลูกค้านะครับ ให้เข้าใจแบบนั้นเนาะ มีวันนึงเนี่ยผม ไปส่งรถอยู่ต่างอำเภอนะครับ นะผมเข้าใจเลยว่าถ้าเป็นเด็กขับกับผู้ใหญ่ขับมันมีความแตกต่างกันมากนะครับ เพราะว่าเด็กบางคนเขาจะมีการคิดวิเคราะห์ แล้วก็พิจารณาแล้วน้อยมากนะครับ เพราะว่าเห็นบางคนนี่ขับลุยน้ำเลยนะครับ โอ้สุดๆเลยนะฮะ ขับลุยน้ำเต็มที่เลยนะครับ นะยังไงก็ฝากด้วยเนาะ ถ้าลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่ ซื้อให้กับลูกๆนะครับ เป็นของขวัญเป็นอะไรก็ช่างเนาะ ก็ฝากว่าอย่าให้ลูกเนี่ย ขับลุยน้ำอย่าขับตากฝน นะครับ นะคือช่วยๆกันดูแลนะครับ เดี๋ยวผมจะ อัดคลิปนะครับ วิธีการดูแล หลายๆขั้นตอนให้เรื่อยๆนะครับ นะมีอะไรที่ไม่เข้าใจ มีอะไรที่สงสัย ก็ทักสอบถามมาในเพจได้ นะครับ หรือ ถ่ายเป็นวิดีโอแล้วก็ส่งมานะครับว่าอาการเป็นประมาณนี้ค่ะแก้ยังไงคะ ประมาณเนี้ยนะครับเดี๋ยวทางร้านจะ เช็คให้นะครับให้ทีมช่างช่วยดูแลนะครับมันขาดเหลืออะไรก็ ดูแลได้นะครับปรึกษาได้ดูแลได้เสมอนะครับ ทีนี้ยางอะไหล่นะครับตอนนี้ทางร้านเองก็มีสต็อกเอาไว้เรียบร้อยนะครับยางจักรยานไฟฟ้าที่เป็นเบอร์นี้นะครับแล้วก็หัวจุกมันมีนะฮะมีครบ ใครสนใจยังไงก็ ทักสอบถามได้นะครับถ้าเป็นลูกค้าของร้าน AT Bike แล้วเนี่ยนะครับผมให้ราคาส่งแน่นอน นะครับไม่ใช่ราคาขายทั่วไปถ้าขายทั่วไปก็ถือว่าแพงเหมือนกันนะฮะ200เกือบ300ได้ประมาณนั้น นะครับ ยังไงก็ ร้าน AT Bike นะครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ